แค่ครับรถตู้เขามาก
บู๊ยพอ
ไปก่อน
ขึ้นหน้าขึ้นหน้า
ลูกไปพ่อ
ขันมาหาเบ้าของแท้ขันข่อยขันข่อยเบ้านี่เป็นคือข่อยตัวตี
ว่าเขาตัวเนาะ
โอ้ย นี่แม่รถหญิงแม่
ตัวกันตัวกันไปตัวกันมาจนเขารู้อันนี้คือจริงอะแม่ เราพาหมูตัวเนี่ย
พวกสิบแปดมงกุฎ
เจ้า
นี่มงกุฎสิบเก้าอยู่กับเจ้านี่
บอยี่สิบ
ยี่สิบมงกุฎ
ผู้ใดไปแก้ผักจอยกันใช่
มื้อนี้ วันนี้เปิดไปเห็นคลิปอยู่
โอ้ยแก่ดากไอ้หมู่เบิ่งอีกแล้ว
โอ๊ยดากยังมะขาวแท้
ครับกว่าหนาเสียโน่นพุ่นแล้วเนาะ
เสเบิ่งดู
บอ
เห็นคลิปไปคลิปไว้หัวซักเหี้ยซักเหี้ยเนาะ
โอ้ด่างเขา
มื้อนี้เพิ่นเป็นพระเอกเป็นนางเอก MV ได้ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
โอ้ก็คือสิขายนะจะเอาเถอะ
เห็นบ่
แบด
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
สวัสดี
เอาก็สวัสดีดูแท้
เมื่อกี้เกิด เกิดเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นพอนนท์เมื่อกี้
เพิ่นโสดาก
โซ่ดากดม
โอ้โห
สิเบิ่งบ่
โอ้
บ่ไอ้ไอ้เว้าเรื่องอีหลามาบ่มานี่แม่เมื่อกี้ได้ยินแขวๆมา
คุณเปิดไฟแล้วมาแล้วลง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 แล้ว
กำลังแต่งหน้า
ครับพี่
มื้อนี้เราเล่นอยู่บ้านขวาวครับ
เอ๊ะไอ้นี่คือทำงานตลอด
บ้านขวาวตำบลอิหยังก็
ตำบลเราครับ
ตำบลเราอำเภอ
อำเภอโกสุมพิสัยครับ
บรรยากาศก่อนอุ๋งอิ๋ง
จังหวัดมหาสารคาม
ลงรถค่ะพี่น้องค่ะ จอบแล้วจอบอีก
เอาผมอ่านที่แรกผมว่าเขว่าได้บ่
จอบอีหลา
คือบ้านเข้าล่ะ
มันอ่านได้สองคือเราคือกันเนาะ
บ้านขวาวนี่คือสะพานบ่ขวาวนี่สะพานบ่
ยูทูบเบอร์ถึงขั้นได้ให้พอเดินนวดให้ครับ
อันนี้ก็
พี่น้อง เขานี่แปลว่าสะพานบ่หัว เขา ขัว เยวเยวเยว
มาแล้วครับมาแล
หัว
้ว
เขา เขวา
อ้าวธนดล
สวัสดีครับสวัสดีคีรับ
สวัสด
วันนี้อยากให้พ่อกานต์ชัยดูหน้าธนดลหน่อย เป็นหงอยๆยังไงไม่รู้
โอ้หน้า หน้าเหลืองมากเลย
เออ
เหมือนกับโดนของเนาะ
โดนของมาวันเนี้ย
เออ
ดูหงอยๆยังไงไม่รู้ ไม่เอ้
เออ
ย
มาอีกแล้ว
เอ้
มาอีกแล้ว
ยเอ้ยทำไมวันนี้มันไม่มีเสียงนี้วะ
เข้าบ่ได้ครับ
เต็มแล้วครับอีหลาฮ้อนแล้วค่ะพี่น้อง แสงสีพร้อมวันนี้ที่บ้านขวาว ตำบลเหล่า อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะจ๊ะ
ทำอะไรกดไลค์กดแชร์
วันนี้เลื่อนกลุ่มปิดนะจ๊ะ
โอ้ มาแล้วร้อยหนึ่ง
โอ้ มาแล้วเว้ย
วันนี้เลื่อนกลุ่มปิด
ร้อยหนึ่งนี่ให้ให้ไผให้ซีบีกินกาแฟบ่
เออเออเออเด้อจดจดเนี่ยเด้อเจ้าบอกเจ้าจดนี่
จดหยัง
เสียโดน
ร้อยเดียวไหม
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเสียนนท์
เขาให้เขาให้ซีบีกินกาแฟบ่ครับ
อีแมวเข้ามาหลายแค่
โอเคครับ เดี๋ยวรอเวลาลงรถนะ
ปาด
ป๊าดลังมาหลายๆ
ไปใส่นอ
ออกมาฟังลำ
พาแดกดากขึ้นพากันมาหลายแท้
เอาหลาย ว่าหมอลำดีหมอลำ
ว่า
ปาดปาด
มวน
แต่ก็เอาหมอแบตมาพร้อม
ปาด ปาดระวังรถเด้อ
ส่วนเฮาเด้อโลด
เหี่ยวเดเจ้ายันเหยียบ
ปาด
ตอนนึงสิมาซ่องเกียรติพร้อม
โอ้ย
อ๋อเป็นแต่ผู้สาวสามน้อยเป็นแต่ผู้สาวสามน้อย
รุ่นยายไล่ตัวนี้
แม่กะใช่ โอ้ยครับครับเป็นแต่ผู้สาวสามน้อยโอ้ยพูดน่ะ
โอ้มีแต่รุ่นยายไล่ตัวนี้
ปา ดเป็นแต่รุ่นสิบเจ็ดสิบแปดตัวนี่
ครับสวัสดีครับ
เอาแล้ว
ไปไปมวนมวนหมดแรง
เขาหลอกธนดล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ไปไปไป
ครับครับ
บอก
ปืดพี่น้อง
อาด
ครับสวัสดีครับ
ป้าดเป็นตะคนหลายเขาจะพ่อนาหัน มาแล้วอุ๋งอิง โอพี่แองจี้
มาแล้ว
เข้าแล้วครับ
มาแล้วโอ้เราใส่หมดเลย
โยโย่โอ
โอ้ยตกใจ
ตกใจกันเอง
ตก
ทั้งเถาทั้งบอสดใสบ่
พ่อ
เออ
พ่อจนจะเป็นไข่ ตากแดดมาซานมาสั่น
มันหอนอีหลี
ฮ้อนมาสั่น
พ่อตากแดดพ่อตากแดดเพราะอยู่ในของหนูอยู่ในเต้า
วิ
โอโยโห
ไปไหม
ไปอยู่ไหนมา
สวยเหมือนอุ๋งอิงเลย
ใส่ไหม
เป็นเหมือนองอิงเลยอุ้ยเรา
อุ๋งอีกทำไม
อุ๋งอิงทำไมอ้วนจังอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่
พอนนพุ่งปอง
ใจผมเชื่อเรียบร้อยแล้วเด้อ
กินข้าวหรือยังครับ
อิ่มมากขี้โพอองตองเลย
ตบเธอได้ละหน่อย
ไหวไหมยังเข้ามาจะได้ให้
แล้วก็
เรา <laughs> เรารัดหน้ารัดหลังค่ะ
ข้างในลูกอันนี้มันยางไม่ได้ละ
ป๋อมแปมกับ
เออ เขามาเป็นหวานใจกัน
ก่อนไหมวันนี้อะ กับหวานใจก็เขาไปทั่วไหลอีก
ให้เป็นไหม
วันนี้เขาขายบัตรได้แล้วห้าพันใบ
เหรอ
หมดแล้ว
โอ้โห บัตรเท่าไหร่
บัตรร้อยหนึ่งได้ห้าแสนค่าหมอลำคือสบายมาก เพราะว่าเขาบอกว่าจ้างตอนหนูอิงมา
ห้าพันใบ แล้วบัตรหน้างานร้อยยี่ใช่ไหม
บัตรน่าจะใช่
ยอดครับครับ
โอ้โหเฮ้ยพี่อุ๋งอิงมาแล้ว ไอที่พี่น้อง เปลี่ยนผ้าม่านเป็นเอลซ่าค่ะ จากที่เป็นโดเรมอน
สถานที่ไหมโอ้สุดยอดเลย
คนก็เป็นเอลซ่าตลอด
อุ้งอิง
ปื๊ด
มาแล้ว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 
มันหยังมันหยัง
FC อุตรดิตถ์
เออหนึ่ง
เอาตีล่ะ
เอาที่ละ
FC โอ้ยคนลุก
อ่า
FC อธิษฐานอะไรสักอย่าง
อ่า
ไม่ประสงค์ออกนามแล้วก็สำเร็จ
อ่า
อ๋อ
สอง
ผู้เดียวบ่นี่
ปา
ป๊า ด FC ผู้เดียวบ่นี่
โอ
ปื
้
ด
โอ้
FC ไม่ประสงค์ออกนามนะ แล้วก็ FC อุตรดิตถ์
ต้องเขียนว่าไม่ประสงค์ออกนาม
เพิ่นบ่บ่บ่ออกนามเพิ่นอะเพิ่นขอพรแล้วก็เพิ่น
พูดได้แล้วค่ะ
อ๋อ
สำเร็จ อะไรสักอย่างเนี่ยแต่เพิ่นบ่บอก
หวังหยังก็ขอให้สมหวังเด้อจ้าเด้อ
ค่ะ
โอ้ จากพ่อด้วย จากพ่อด้วย แต่ว่าจากพ่อมันน้อยนิดหรอก
แต่งหน้าให้ในเด้อมื้อนี้ถ่าย
FC
MV จักหน่อยเทิงขาวเทิงบ่สดใส
โอ้โอเคเลย
เอาให้ลูกให้นะสามร้อย
โอเค
สามร้อย
อีดีบ่
สามร้อยป่ะนั่นเออ อันนี้จาก FC ชุมพรเมืองใต้
ไอ้กันนี้จกเอาเนี่ยข้างนี้
ชุมพร
FC ชุมพร
เนี่ยในกระเป๋าข้างนี้ เอาอีกจกเอาเองก็ได้เอา
เฮ้ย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 
เอา
โอ้ยบ่อัน
จกเลย
อ่า
บ่กล้า
เอาโจ๊กกับบัดนี้
เฮ้ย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 
เออเออเออได้ยังบัดนี้โอ
นี่
โอ้
้
โอ้
แม่ลำดวนเชียงยืนเด้อ
จื้อได้บ่ล่ะลูก แม่ลำดวน
เท่าไรล่ะพี่
แม่ลำดวน
เอา
แม่ลำดวนห้าร้อยบอก
เอาบอกกันเอา
อุ้งอิงขึ้นกับอัน
บอกพ่อ
แม่น
อันนี้ F F C อุตรดิตถ์
FC อุตรดิตถ์
F C ไม่ประสงค์ออกนาม
FC ไม่ประสงค์ออกนามห้า
อ่า
FC
พ่อเหรอ
แม่ลำดวน
แม่ลำดวนห้าร้อย
แม่ลำดวนเชียงยืน
เชียงยืน
FC ชุมพรภาคใต้
จำได้ปะ จำได้
เออ
เอ้ยเมื่อนี้
เขาจำได้แต่เชิดจำบ่ได้
เมื่อนี้พี่มอนอิงมาแต่งตัวคือคุณหนูข้างเนาะ
เอา สามร้อยใช่ไหมคะ
โอ้ยปาด
บางปีไปเนี่ย
ว่าแม่นตีโบกทรายเขารอบบัวเอาหนึ่ง
มาหอดหมานกับพี่น้องค่ะ พ่อสิเป็นใครแล้ว
มาหอดกระหมานหลดเนาะมาหอดกระหมานหลดเนาะ
ไม่บีนวดอยู่ โอ้
แม่บีถือยองอยู่ใต้พ่อการไส้
มาอีกแล้ว
พ่อว่าผิด
มาอีกแล้ว
โอ
แม่นวลจันทร์แม่แม่ลำดวนมาสั่นแม่
้
โอ้
นวลจันทร์โอ้ยจากเสียงยืน
ย นวลเอ้ยโตขึ้นเป็นจังเสียนวล
แม่นวลจันทร์
โตกับ
ทั้งเถ่าทั้งบ่สดใส
เครื่องเข่าทั้งหมดสดใสเนาะตัวนี่เนาะแม่เหลืออีกสากหนึ่งสากเต้นอาหาร
โอ้ได้เลย
บอบอแก้วดีกว่า
แต่งผู้เฒ่าเด้
เออ บอกสุดราตรีสีดำคุณแหม
แม่นวลจันทร์แม่นวลจันทร์แม่ลำดวนพะนะ
ใส่ส้นสูงคนไหน
เออ ซึ่งโอ้สุดซุ้มผู้ใส่น้ำปวดขาเฮ้ยทาแต่หนา
ใส่ใส่เบิดมือ
บาสสวัสดีคร
ป้าดเพิ่นัมาถ่าถ่ายรูป
บสวัสดีครับบาสวัยรุ่นมันยังไหนหลายใช่เนี่ยบาส
ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมาถ่าถ่ายรูป
คุณครูโรงเรียนบ้านนี้
อ๋อ
อ๋อ
คุณผู้ก็เป็นแต่ห้างครับ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ แป๊บเดียวค่ะ